สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel A Aruntiwa นะครับและนี่ก็คือรายการพี่เอป้ายยากับตอนที่มีชื่อว่ากันพลาใหม่มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกข่าวเกี่ยวกับกันพลาใหม่ที่จะออกวางขายในเดือนมีนาคมนี้นะครับให้ทุกท่านได้ทราบกันว่ามีกันพลาตัวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับในเดือนมีนาคมนี้นะครับทาง Lazada นะครับก็จะมีโปรโมชั่นช่วง สาม สาม นะครับก็อย่าลืมเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Lazada นะครับพิมพ์คำว่าตลาดนัดของเล่นนะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าคุณมีแอปพลิเคชัน Lazada อยู่ในมือถือแล้วเนี่ยจะซื้อกันพลาทุกครั้งนะครับพิมพ์ตลาดนัดของเล่นแล้วเข้าไปกดคูปองซะคุณก็จะได้กันพลาในราคาสุดคุ้มมาครอบครองอย่างแน่นอนโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้มีกันพลาตัวใหม่อะไรให้เราได้กดจองกันบ้างไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับ สำหรับกันพลาตัวแรกที่จะวางขายในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับก็คือ High Grade Gundam Rubish E R ยู อาร์ นะครับภาษาอังกฤษน่าจะออกเสียงว่า เออ ออกเสียงยากอยู่เหมือนกันเนาะก็เป็นกันดั้มนะครับจาก The Witch from Mercury นะครับที่เป็นตัวใหม่ที่จะออกวางขายในซีรีส์ High Grade สำหรับจุดเด่นของกันพลาตัวนี้ก็คงเป็นรูปร่างที่ดูเหมือนสายแท้งนะครับมีความหนาหนักนะครับโทนสีก็จะเป็นสีเอ่อสีฟ้าสีน้ำเงินหม่นหม่นอมเทานะครับมาพร้อมกับเหมือนจะเป็นอาวุธหนักนะครับที่ถือไว้ด้วยแขนขวานะครับสำหรับกันพลาตัวนี้จริงๆมันมีลักษณะคล้ายๆกับเอ่อเวอร์ชิลอะไรพวกนั้นเลยเนาะของ Double O นะครับก็คิดว่าเป็นกันพลาที่น่าจะมีโครงสร้างเอ่อคล้ายๆกับเอ่อสไตล์ของพวกกันดั้มลูบริชอะไรพวกนี้เพราะว่าชื่อมันก็กันดั้มลูบริชนะอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับในตัวกันพลาตัวนี้ก็จะมีตัวโล่ จะมีตัวปืน cannon นะครับเหมือนเป็น เหมือนเป็นเอ่อ machine gun อันใหญ่ๆเลยนะครับมีมือมาให้เปลี่ยนนะครับทั้งแบบแบมือแล้วก็กำหมัดนะครับแล้วก็จะมีเป็น beam saber มาให้อีกสองอันนะครับพร้อม effect part สีฟ้าๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกันพลาตัวแรกนะครับวางขายในวันที่ สี่ มีนาคมก็ถือว่าวางขายเร็วพอสมควรเลยนะครับราคา สองพันเก้าสิบ เยนนะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทหกร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับ กันดั้ม Lubrich เออนะครับก็เป็นตัวแรกที่จะวางขายในเดือนมีนาคมครับ กันพลาตัวที่สองที่จะวางขายในเดือนมีนาคมนะครับก็คือ High Grade Gundam Lubrich Thorn นะครับ Thorn เออออกเสียงยากอีกแล้วนะครับก็เป็นกันพลาจาก High Grade The Witch from Mercury เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Gundam Lubrich Thorn ตัวนี้ภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นกันดั้มที่หน้าตาแปลกๆพอสมควรเนาะดูขาสั้นๆหน้าตาก็ คล้ายๆกับกันดั้มใน Double O อะไรอย่างนั้นเลยนะครับมาแบบสีสันจะเป็นโทนเป็นสีน้ำตาลผสมโกโก้อะไรประมาณนี้นะครับอาวุธที่ถืออยู่ที่แขนขวาซึ่งแขนขวาก็ดูยาวมากเลยเนี่ยดูไม่ค่อย balance กับช่วงขาเนี่ยก็มีลักษณะเป็นคล้ายๆปืนใหญ่คนดีไซน์เนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวกับที่ดีไซน์หุ่นในกันดั้ม Double O หรือเปล่านะครับถ้าใครรู้ข้อมูลก็แจ้งผมด้วยแล้วกันดีไซน์ของหุ่นก็เรียกได้ว่าดูแปลกๆนะสำหรับผมผมว่าแม่งดูเหมือนไก่ว่ะมีโล่อันใหญ่ๆนะครับติดอยู่ข้างหลังด้วยพร้อมด้วยเอ่อ thruster ไอพ่นอะไรแบบนี้นะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้เนี่ยก็จะมีโล่นะครับมีโล่มีปืนใหญ่เป็นปืนใหญ่เป็นเหมือน beam cannon อะไรประมาณนี้แล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนนะครับก็เท่านี้นะครับไม่มี beam saber นะครับ High Grade กันดั้ม Rubric Thorn นะครับก็จะวางขายในวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เยน ก็จะราคาถูกกว่ากันดั้ม Rubric เอ นะครับเล็กน้อยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับห้าร้อย กว่าบาทสำหรับกันดั้ม Rubric Thorn นะครับ ก็เป็นกันพลาตัวที่สองที่จะวางขายในเดือนมีนาคมครับ มาถึงกันดั้มตัวที่สามนะครับที่จะวางขายในเดือนมีนาคมนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยแล้วผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะได้สั่งจองหรือว่ารอคอยที่จะซื้อมันที่ร้านค้าเต็มที่แล้วกันพลาตัวนั้นก็คือ High Grade Gundam Aerial Rebuild นั่นเองนะครับน้องตบนะครับน้องตบยุงใครที่ได้ดูแอนิเมชันตอนสุดท้ายของซีซั่นหนึ่งไปก็น่าจะได้เห็นภาพลักษณ์ของหุ่นตัวนี้ที่ปรากฏออกมาแล้วนะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็เป็นการ rebuild เหมือนชื่อมันเลยโครงสร้างเดิมยังมีความเป็นกันดั้ม Aerial อยู่แต่ว่าพวกชุดเกราะสีสันอะไรบางอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโดนปรับให้ดูจริงจังมากขึ้นสำหรับกันพลา High Grade Gundam Aerial Rebuild เนี่ยนะครับก็มาพร้อมกับปืนนะครับ beam rifle เหมือนเดิมซึ่ง beam rifle คราวนี้สามารถประกอบเข้ากับโล่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆบนตัว High Grade Gundam Aerial Rebuild ตรงนี้ให้กลายเป็นปืนใหญ่ๆได้ที่มีอานุภาพที่รุนแรงขึ้นในขณะที่ลูกเล่นของโล่ก็ยังเหมือน High Grade Gundam Aerial เหมือนเดิมก็คือถอดประกอบแล้วก็เอาไปติดตามส่วนต่างๆของร่างกายได้จุดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เราบ่นๆกันเยอะก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมก็คือฐานโล่นะครับยังต้องติดกับฐานโล่เช่นเดิมนะครับจะไม่เหมือนกับ Gundam Rubis ที่เอาชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบกันและกลายเป็นโล่ได้เลยก็ภาพรวมขนาดจะดูสูงขึ้นกว่า High Grade Gundam Aerial เล็กน้อยนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันมีเกราะเหมือนใส่ชุดเกราะหนาเข้าไปเนี่ยเลยทำให้ช่วงบนช่วงหน้าอกช่วงหัวไหล่เนี่ยดูใหญ่ขึ้นกว่า Gundam Aerial ก็เดี๋ยวมารอดูนะว่าของจริงเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงจะสวยน่าสะสมมากแค่ไหนนะผมก็รอคอยที่จะซื้อมันมาสะสมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาต่อรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับ High Grade Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เยนนะประมาณหกร้อยบาทวางขายวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ครับก็รอซื้อกันได้เลยก็มั่นใจเลยว่าขาดตลาดนะครับมั่นใจเลยว่าขาดตลาดแล้วราคาอาจจะ ขึ้นไปอีกแน่นอน ก็หวังว่าเราจะได้มันมาสะสมในราคาที่ปกติแล้วกัน ส่วนใครที่จองไปแล้วและได้มาแน่นอนก็ดีใจด้วยครับ และนี่คือกันพลาตัวที่ สาม ในเดือนมีนาคมครับ High Grade Gundam Aerial Rebuild ครับ มาถึงกันพลาตัวสุดท้ายในเดือนมีนาคมนะครับ ก็เป็นกันพลา SD นะครับในซีรีส์ SD World Hero เช่นเดียวกันเป็นตัวที่ สาม ซึ่งตามมาจากทอง Freedom Justice ใครที่สะสมซีรีส์ SD World Hero มาโดยตลอดเนี่ยและต้องการ SD ที่มันมีรายละเอียดเยอะๆเนี่ย ผมว่าไอเนี่ยก็น่าจะไปสะสมให้มันครบเซตได้นะครับ คือก่อนหน้านี้มีสีทอง สีม่วงใช่ปะเดือนที่แล้วออกสีม่วงคราวนี้เป็นสีดำอ่ะ ก็สรุปนะครับในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม มีกันพลาออกมาใหม่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวที่วางขายในร้านค้าปกตินะครับ หนึ่ง ก็คือ High Grade Gundam Lubrich เออนะครับตัวแรกนะครับราคาประมาณ หกร้อย กว่าบาท ตัวที่ สอง คือ High Grade Gundam Rubrich Thorn นะครับก็ราคาประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท ตัวที่ สาม ก็คืออันนี้คือไฮไลท์เลยผมคิดว่าทุกคนต้องมีนะครับก็คือ High Grade Gundam Aerial Rebuild นะครับราคาประมาณ หกร้อย บาท และสุดท้ายก็คือ SD World Hero นะครับซึ่งยังไม่เปิดเผยชื่อนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เยน สามถึงสี่ร้อย นะครับประมาณนี้ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับมีไม่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือน สี่ จะจัดหนักเลยนะครับก็ลุ้นให้ทุกคนได้ High Grade Gundam Aerial Rebuild มาสะสมกันครับสำหรับพี่เอป้ายยาวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้หวังว่าข้อมูลที่ผมให้ไปจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการซื้อกันพลาบ๊ายบายครับ
ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกชอบคลิปรีวิวกันพลาที่ผมทำและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ชมกันอีกในอนาคตนะครับ